ถ้าสามารถกลับไปบอกตัวเองตอนอายุ18ขวบได้จะพูดกับตัวเองว่าใช้หลักการเหล่านี้ในการดำเนินชีวิตนะน้องแล้วค่อยมาขอบคุณพี่ทีหลังข้อที่หนึ่งครับหยุดซื้อของบ้าบอคอแตกให้จ่ายเงินซื้อของที่ออกดอกออกผลเป็นเงินได้แล้วค่อยเอาดอกผลไปซื้อของที่คุณต้องการ number two ชีวิตไม่แฟร์หยุดพยายามที่จะทำให้ชีวิตแฟร์แต่ทำให้ชีวิตที่ ไม่แฟนี้เกิดประโยชน์กับตัวเองที่สุด number t ไปยิมแล้วอย่าหยุดไปเป็นอันขาดทําให้การไปยิมเพื่อออกกาลังกายเป็นเรื่องปกติเหมือนกับการแปลงฟันปฏิบัติดังนี้เพื่อประโยชน์ทางด้านความคิดด้วยไม่ใช่แค่ด้านร่างกายเพียงอย่างเดียว number f o u การเอาเวลาไปแลกกับรายได้เป็นรายชั่วโมงที่ถูกจํากัดเป็นการใช้เวลาที่ยอดแย่ จงเริ่มมองหาวิธีการที่จะสร้างเงินได้ในขณะนอนหลับ n u m b e r 5การดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีประโยชน์อันใดยิ่งคุณรู้เรื่องนี้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี n u m b e r 6ใช้เวลาเชียร์ตัวเองให้มากกว่าเชียร์ทีมกีฬาทีมโปรดครับคนส่วนใหญ่ทำตรงกันข้ามและพวกเขาก็สงสัยว่าทำไมทำไมตัวเองไม่ค่อยมีความสุขนะครับและนั่นก็คือหลักการ 6ข้อนะครับที่ผมอยากจะย้อนเวลานะครับกลับไปบอกตัวเองตอนอายุ18ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ